สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม MrTacrazy นะฮะวันนี้ผมมาเล่นเกม ผมมา Review เกม Attack on Titan Terrible Game นะฮะ ก็คือ Terrible Game 3D นะฮะ ก็คือเขาได้ปรับการอัปเดตวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในใต้ description นะฮะ เดี๋ยวเขาก็จะมีการนี่เว็บบอร์ดของเขา leaderboard นะฮะ WIP ฮะไม่รู้คืออะไร ปรับภาษาครับ อังกฤษกับญี่ปุ่นอย่างเดียวครับ ญี่ปุ่นหรือจีนไม่รู้นะครับ ผมญี่ปุ่นไว้ก่อนนะครับ โอเค ก็คือมีการสมัคร Sign up Sign in Sign in Log in Sign in สมัครนะฮะ สมัครนะฮะ ก็คือถ้าเราไม่สมัคร เราก็แค่เล่น Single Player เอ้ย Player คนเดียวไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เขาสามารถให้เราเล่นใน multi ได้ครับ ก็แค่เขาจะให้ชื่อเรามาเนิ่นๆเลยก็คือไกด์22019 45911 อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็คือการเล่นนะฮะ กด multiplayer สำหรับคนไทยต้องเอเชียของเทลครับ ก็จะมีห้องประมาณนี้นะฮะ แล้วแต่เวลานะฮะ เวลาประมาณเช้าเช้ากลางวันก็ประมาณ20 กว่าหน้านะฮะ เย็นๆแล้วมืดแล้วก็น่าจะไม่กี่หน้า แต่ก็เยอะอยู่นะฮะ เซิร์ฟนี่ create game ครับ นี่ครับ map เหมือนเดิม แค่ไม่มีด่านบอสเท่านั้นนะฮะ ก็คงจะอัปเดตเข้ามาให้ใหม่นะฮะ เพราะมันเขาแก้บั๊กอะไรประมาณนี้ฮะ ก็คือบั๊กหลุดออกจากห้องอะไรประมาณนั้นครับ แก้บั๊กส่วนต่างๆของเขานะฮะ ผมก็ไม่รู้อะไรมาก ก็ City ครับ Forest กับ City ครับ เห็นในวิดีโอเขามีการเล่นเป็นไททันนะฮะ ก็คือมีแค่ด่าน City กับ Forest นะฮะ ที่สามารถเล่นเป็นไททันได้ เออ ส่วน Forest 2 กับ Forest 3 ก็เหมือนเดิมครับ เป็น wave ครับ 20 wave เหมือนเดิมครับ สูงสุด อันนี้ก็จะพอตายแล้วนะ เพื่อนเพื่อนเราตายเงี้ย ผมยังอยู่ใช่ไหมฆ่าไททันได้ครบใน1 wave พอผ่านพอไปอีก wave หนึ่งก็คือเพื่อนเขาจะ spawn เข้ามาใหม่ แต่ถ้าเกิด Forest 2 ก็จะตายแล้วคือตายเลยนะฮะ โอเค เราจะมา Review ในด่านนี้กัน Player 5 ก็คือตอนนี้ก็มีการอัปเดตคือ game time นะฮะ ก็คือ Day ก็คือตอนพวกเช้าประมาณเช้าๆนะ ในสภาพ เนี่ย รูปด้านนอกนี้เลยฮะ Draw คือการจั่วการ์ดนะ <laughs> ไม่ใช่ คือการประมาณคือประมาณเวลาประมาณใกล้ใกล้เย็นนะฮะ ส่วน night ก็คือประมาณตอนมืดนะฮะ difficulty ก็เหมือนเดิมฮะ normal hard abnormal นะฮะ โอเค เราไปเลย server name เหมือนเดิมไม่ต้องตั้งก็ได้นะฮะ โอเค ตอนนี้คือ เราจะเห็นเป็นแบบ spectator ก่อนนะฮะ ก็คือมองเป็นงี้ เอ้ย เดี๋ยว นี่มันเช้ามืดเหรอวะ อ๋อเพิ่งมืด โอเค ยอม เอ้ย กูปรับเป็น night นี่หว่า เออ นะฮะ ก็คือเป็นอย่างนี้ คุณไม่รู้ว่า เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะ ไม่มีตัวละครให้เราเลือกเหรอ ให้มองโง่ๆอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ครับ ให้กดปุ่ม1ตัวด้านบนคิวนะฮะ กดที่1นี่ เขาจะขึ้นมาให้อย่างนี้ครับ ให้เลือกตัวละคร ส่วนไททันก็ โอเคครับ เดี๋ยวผมแยกไปก่อน Camera Try ก็คือมุมมองกล้องนะฮะ ปรับเป็น คนที่เล่นไม่เป็นครับ ปรับเป็น TPS ดีที่สุดครับ ไม่งั้น Original คุณจะปวดหัวมาก มาก มากมาก สำหรับผมนะ โอเค ตัวละครยังเหมือนเดิมครับ มิคาสะ รีไว อาร์มิน มาโค เจน เอเลน เพทรา ซาชา เหมือนเดิมครับ skill ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ แต่ status ครับ ไม่เหมือนเดิมครับ เพราะ อันก่อนคือยังไม่มี status อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็บอกครับ you can also press C to change to camera mode in game and press X to show อ๋อ ก็คือ X ก็คือ ไม่เห็นไอ้นี่ครับ เป้าฮะ เป้าเล็งนะฮะ ส่วน C ก็คือมุมมองกล้องนะฮะ ก็เหมือน โอเค เราไม่ต้องไปกดของมันนะฮะ ก็โอเค เป็น โซเดอร์ครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นตอนมืดครับ ก็คือเราจะมีเหมือนไฟฉายตรงกลางนะฮะ ตรงกลางอย่างเดียวเลยครับ มองได้ประมาณ ถ้าเรายืนประมาณเส้นขอบตรงนี้ก็ ถือว่าเห็นประมาณขอบตรงนี้เลยนะฮะ ประมาณแถวนี้นะครับ สว่างดีที่สุดนะฮะ โอเค การเล่นทุกอย่างเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย โอเคครับ การบินเหมือนเดิม ปกติกด E ยิงฮุกขวา Q ยิงฮุกซ้าย space bar ยิงพร้อมกัน2อันครับ ยิง2อันแต่แม่งก็ติดอันเดียว โอเคครับ การฟันเหมือนเดิม ฟุบ คลิกซ้ายฮะ คลิกขวาคือ skill ครับ แต่ปัญหาคืออะไรครับ skill ของเอเลนครับ นี่ครับ คุณดูดีๆนะฮะ การฟันรัวๆครับ ผมว่ามันรัวขึ้น เออ ลองดูตัวนู้น การบินแบบเนิบๆ เนี่ยมันฟันรัวขึ้นอะความรู้สึกผมนะ คือ skill มันไอ้นั่นขึ้น นะฮะ damage อะไรอย่างงี้ก็น่าจะเปลี่ยนแปลงกันนะฮะ ก็คือเท่าที่ผมดูนะ แม่งก็เหมือนพอๆกันอะ66 666เยอะ แต้มสูงสุดผมก็คือแม่งทำได้แค่1,000กว่า กระจอกชิบเป่ง1,200 1,300 skill เหมือนเดิม ไม่โดนกูหรอก ตวัดหัวชึบปุ๊บ โอเคครับ เอาสักแมตช์ไม่ได้เล่นนานแล้วอยากเล่น ก็คือช่วงนั้นจากที่ผมเคยติดบั๊กอันนั้นนะฮะ ก็ เลิกไป ช่วงหนึ่งเลย ทำให้ผมเบื่อไปช่วงหนึ่งไปติดเกมอื่น <laughs> ไม่ใช่เบื่อแม่งติดเกมอื่น เดี๋ยวหาก่อน ไททันแม่งก็จะน้อยลงนะฮะ จากเมื่อก่อนถ้าเกิดเล่นแบบ multi คือแม่งจะแบบ35ตัวอะไรประมาณนี้นะฮะ แม่งก็มืดชิบหายเลยมองไม่เห็น โอเค เราไป Review ไททันกันเลยดีกว่า โอเคครับ ออก กดเนิ่นๆไม่ตรงไม่ตัด เอเชียเหมือนเดิม นี่เหมือนเดิมครับ กูขอปรับเป็นดอมองไม่เห็นแบบ เวลา20ก็พอ แม่ง เอาฟอร์เรนนะฮะ สตาร์ทครับ ก็มีแค่2ด่านนี้แหละ นี่ครับ ดรอ สวยมากครับ ไอหาแสบตามองทางอื่น กด1ครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องปรับอะไรครับ ปรับแค่ตรงนี้ครับ TPS ครับ ไททันครับ นี่ เวลาเราเกิดเป็นไททันนะฮะ มันจะสุ่ม ไอ้นี่ ความส่วนสูงของมันนะฮะ ระยะ 5 เมตร 10 เมตร 7 เมตร นะฮะ มีแค่นี้แหละ ไม่กี่เมตรก็มีแค่นี้แหละ มันมีอยู่3ระดับแหละ ระดับตัวของผม ระดับตัวของไอ้ดำนี่ แล้วก็ตัวเล็กนะฮะ ตัวเล็กสุด เดี๋ยว หาก่อน นั่นคือตัวระดับผม ช่างเถอะครับ ความสามารถของไททันมีอะไรบ้างครับ โอเค เราเป็นวิปริต โอเค เรารู้ วิปริตมันจะไม่ค่อยแบบ เอ้า กูเป็นแต่ตัวนี้ได้ไงวะ กดคลิกซ้ายครับ ต่อยครับ มีแค่ท่านี้เท่านั้นครับ คลิกขวากระโดดทุ่ม อ๋อ มีคนเข้ามาคนนึง โอเค แล้วพอเห็นเขาครับ มึงตาย มึง โอเคครับ กดชิปครับ คือการเดินครับ มึงตายซะเถอะสัตว์ มึงเข้ามาระหว่างที่กูไอ้นี่ ดีครับ มันต้องทักทายครับ อยู่ไทย ใช้ภาษา อยู่ไทย อินโดครับ อ๋อ เขาเป็นคนอินโดนีเซียครับ โอเคครับ Let'splay Fun ครับ คุณได้เข้ารายการของเรานะฮะ โอ้โห น่าปลาบปลื้มใจมาก มีคนซับแค่10คนครับ ไอ้สัส กูเห็นมึงแล้ว กูเห็นมึงแล้ว อ๋อ ตอนนี้ครับ เขากำลัง ไอ้นี่ครับสู้กับไททันตัวนู้นครับ เราก็จะกด shift นะฮะก็คือการ กด shift คือการที่เรา ไอ้นี่ครับ ยังไงเดินเนียนครับเหมือนเราเป็นไททันธรรมดาที่แบบ ไม่ใช่คนเล่นอะไรประมาณนั้นฮะก็คือตีเนียนเหมือนทำเป็นไททันธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับ โอเค โอเคครับทำมันโง่ครับโง่ นะฮะตีเนียนไปเรื่อยๆตีเนียนตีเนียน เฮ้ยกด spacebar คือการกระโดดเหมือนวิปริตธรรมดานะครับพวก abnormal อะไรประมาณนั้นครับ หายไปไหนวะ ไอ้ห่าเมื่อก่อน ไม่มีเพื่อนเล่นกูหลอกไอ้สัตว์เดี๋ยว กูไม่น่าเลือกดาบอะไรเลย โอเคด้วย เล่นไฟฟัน <laughs> โอเคครับแต่เล่นไททันมันก็ยากอยู่นะฮะการที่เรา เล่นอย่างนี้ ตอนนี้ก็คือช่วงที่เราจะฆ่ามันจริงๆแล้วนะครับ จับตาจับตูดดีให้ดีๆนะครับ เตรียมอย่าล้มเก้าอี้กันนะครับวิ่งมันอยู่ไหนครับมันอยู่ไหนครับ แม่งออกไปแล้วครับคนนั้นครับคนไม่ใช่คนที่อินโดนะครับ ไอเนี่ยไอนี่เราจะดูมันนะครับเราจะดูมันครับ <laughs> กูต้องได้คิว Oh my god so hot Oh no shit มึงฆ่าเพื่อนกูใช่ไหมฮะมึงฆ่าเพื่อนกู นี่ครับระดับตัวเล็กสุดนะครับ ประมาณนี้แหละ ชิปค้างเดิน มันจะช้าเกินไปครับ ตื่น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  เหมือนเขาไม่สนใจเราเลยเราเป็นไททันวิปริตนะ เราเป็นคนแปลงร่างมานะ นายหัดเชื่อใจคนที่เห็นนายบ้างสิ นายไม่สนใจเราเลยเห็นสนใจแต่ตัวใหญ่อะ มึงสนใจกูหน่อยกูจะฆ่ามึง โดคินโดคิน แดกแม่ง แดก การไปเล่นตัวเล็กนี่มันยากมากครับ บอกได้คำเดียว ต่อย ต่อย ฮุกซ้ายฮุกขวาทุ่มลงพื้นครับ ฮุกซ้ายฮุกขวาทุ่มลงพื้นครับ ดูเหมือนเขาจะเล่นเป็นเพทรานะฮะ ใช่ปะวะ แดกกูได้ก่อนเย้ นะฮะ อ้าว กูกดซีทำไมเนี่ย โอเค เราจบแมตช์นี้หลายรอบนะฮะ เอาแมตช์นี้พอแล้วนะฮะ โอเคนะครับ เข้าใจกันนะครับ เข้าใจครับ โอเค เราเดินตามหาครับ เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม มันอยู่ตรงไหนเหรอเธอ เฮ้ย เฮ้ย นาย ทำไมนายยืนอยู่วิ่งเฉยๆอ่ะ ดูเหมือนเขาจะเจอครานหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เขาออกไปแล้วครับ โอเคนะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ โจ